Edicom Podcast Podcast เพื่อการศึกษาและเทคโนโลยี
ครับ เซนเซอร์ที่เหลือเนี่ยนะครับจริงๆมันจะเป็นลักษณะของ เป็นรายละเอียดละ นะครับเป็นรายละเอียดละแต่ว่า ก็นำไปใช้ประโยชน์ ในลักษณะ ที่ ค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่า ถ้าเราไปใช้เซ็นเซอร์ตัวอื่นมาทำเนี่ยอาจจะยุ่งยากนะครับทีนี้ เราอ่านค่ามาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็น่าจะ ง่ายขึ้นนะครับเรามาดูทีละตัวเลยนะครับ rotation ตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของ การ องศาของการเปลี่ยนแปลง นะครับมี choice ให้เลือก2ตัวนะครับก็คือ place กับ roll นะครับ place ตัวนี้ก็คือในแนวแกน y นะครับก็คือเป็น up down นะครับ ตัวนี้โทษครับ roll ตัวนี้ก็คือเป็นแนวแกน x นะครับก็คือ left right นะครับ นะเดี๋ยวเรามาลองพลิกๆหมุนๆดูนะครับ ตัวต่อไป magnetic flux นะครับตัวนี้คือ magnetic ก็พวกคลื่นแม่เหล็กนะครับการเปลี่ยนแปลงของคลื่นแม่เหล็กในแกน x แกน y แกน z แล้วก็ในรูปของ strength นะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงของคลื่นแม่เหล็กครับวัดมา เป็นค่าของการเปลี่ยนแปลงของคลื่นแม่เหล็กเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไป running time นะครับก็คือเวลาที่โปรแกรมรันอยู่ นะครับว่าตอนนี้รันไปแล้วเท่าไหร่ นะครับ มาให้เป็นหน่วยเป็น millisecond นะครับ ในที่ running time เนี่ยมีหน่วยเล็กกว่านั้นอีกนะครับเป็น microsecond ก็มีนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ในการตรวจสอบว่าโปรแกรมของเรารันไปแล้วนานขนาดไหน นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ calibrate compass นะครับก็คืออย่างที่บอกในคลิปของ compass นะครับว่า มันมีคำสั่งที่จะให้ calibrate ใหม่ด้วยนะครับก็คือถ้าเราดูแล้วว่ามันไม่ตรงนะครับเราก็อาจจะสั่ง calibrate ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ นะตัวต่อไป ตัว on pin replace นะครับก็คือ ไม่แตะ ปล่อยนั่นเองนะครับคือปล่อยพินศูนย์ นะครับจะอะไรจะเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ set accelerometer range นะครับก็คือ กำหนดค่าของ accelerometer เนี่ยว่า เราจะให้มันแข็งขนาดไหน นะครับให้มัน sensitive มากขนาดไหน นะครับ ตรงนี้ก็เซตได้ นะครับ โอเค ตรงนี้จะขอ test ให้ดู 3 ตัวนะครับ test ให้ดู 3 ตัวนะครับ ผมดาวน์โหลด นะครับโปรแกรมตัวนี้นะ Show Serial Monitor ตัวนี้นะครับ ไปไว้ในตัวเครื่องนะครับ โอเค แล้วเรามาดูกันนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง เอาละสิ ตัวเครื่อง มันโชว์ได้แค่ค่าเดียว <laughs> นะครับ มันโชว์ได้แค่ค่าเดียว โอเค โชว์ได้แค่ค่าเดียวครับ นะครับ เพราะว่าค่าอื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ sensitive โอเค เดี๋ยวผมลบดีกว่า นะครับ โชว์ทีละอันดีกว่าเนาะ โอเค ไปดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นการเอียงเนาะ ผมลองพลิก ในแนวแกน y นะครับ พลิกกลับด้าน เห็นไหมฮะ องศาจะอยู่ที่ติดลบ180นะครับ พลิกกลับด้านกลับเข้ามาตรงนะครับ องศาก็จะเป็น ใกล้เคียงศูนย์เนาะ ใกล้เคียงศูนย์นะครับ ผมพลิกไปด้านตรงข้าม นะครับ ให้ คว่ำลงนะครับ องศาก็จะเป็นบวก เห็นไหมฮะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเมื่อเกิดเปลี่ยนเป็นโรนะครับ ก็คือพลิกซ้ายกับพลิกขวานะครับ ตอนนี้ ก็พลิกเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ จะเป็นด้านเดียวนะครับ ตรงนี้จะไม่ตรงนะครับ เพราะว่าเราเลือกแกนไม่ตรงนั่นเอง นะครับ ลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดูบ้างนะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ นะตัวนี้ นะครับ พอเอียงไปเอียงมานะครับ มันจะ ในแนวแกน x เนาะมันก็จะ อ่านค่าของ ตัว ความเปลี่ยนแปลงของคลื่นแม่เหล็ก นะครับ ผมเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง นะตรงนี้คือพอเยอะๆแล้วก็พลิกไปพลิกมาเลยนะครับ แต่ว่าแนวแกน x เนาะในแนวแกน x นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เราก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ ตัว time ก็คงไม่ต้อง test เนาะ เพราะว่าก็คือเวลาในการ run นะครับ หน่วยเป็น millisecond นะครับ คือยิ่ง run นานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งโชว์ค่ามากขึ้นเท่านั้นนะครับ เหมือนกราฟแรกเมื่อกี้นะครับ กราฟแรกที่ว่าเรา run 3 ตัวนะ มันจะโชว์ตัวนี้มากสุดนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ในส่วน Input หมดแล้วนะครับ ในส่วน Input หมดแล้ว ในส่วนถัดไปก็จะเป็นเมนูถัดไปเลยนะครับ เมนู Music นะครับ เมนู Music เดี๋ยวใจคลิปถัดไปนะครับ เราจะมาพูดถึง Music ครับ
ติดตาม Educom Podcast ได้ที่ Podbean และ YouTube